คุณเป็นคนหนึ่งที่กำลังมองหาความตื่นเต้นในชีวิตอยู่หรือเปล่า คุณเบื่อการนั่งแท็กซี่แบบเดิมๆ และก็โดนชาร์จค่าโดยสารแบบงงๆหรือไม่ ถ้าคุณเป็นคนเหล่านั้นแล้วเราก็ขอแนะนำชีวิตสั้นการแท็กซี่ <laughs> ขอแนะนำการบริการแท็กซี่สุดประทับใจ ขับยังไงไม่ให้ต่ำกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เพื่อเป็นการลดระยะเวลาในการเดินทาง และเพิ่มความตื่นเต้นและความท้าทายระดับสูงสุดในชีวิตของลูกค้า และนี่เป็นหนึ่งตัวอย่างความตื่นเต้นและความมันที่ partner ของเรานั้นมอบประสบการณ์ดีๆให้กับลูกค้า อุ้ยสุดยอดไปเลย สวัสดีนะครับ ท่านผู้โดยสารทุกๆท่านกันด้วย อยู่กับผมเอง บริษัทชีวิตสั้นการแท็กซี่ เกมมิ่ง แหม่ในวันนี้ลาออกจาก YouTube อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะไปขับแท็กซี่ครับผมในเกมเกมนี้ Taxi Boss จุดประสงค์ก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับ ผมตั้งใจที่จะให้ลูกค้าของเรานั้น ได้รับประสบการณ์สุดเต็มเปี่ยม ไม่ว่าจะเป็นความตื่นเต้น ความรวดเร็วในการให้บริการ ความรู้สึกสวดมนต์ขอให้พระเจ้าคุ้มครองในรถ ใช่คุณผู้ชม นี่จะเป็นประสบการณ์นะครับ ที่ผมสามารถมอบให้กับคุณผู้ชมได้ โอ้ ความตื่นเต้นนี้อดใจรอไม่ไหวแล้วคุณผู้ชมครับ ผมรอไม่ไหวที่จะไปส่งรถแล้ว อู้หู Taxi Boss นี่กูเป็นแท็กซี่จริงเหรอวะเนี่ย ทำไมมันเป็นอย่างนี้โตเกียวดริฟต์เหรอ คุณผู้ชมนี่ผมเล่นผิดเกมอ่ะเนี่ย ผมเล่นโตเกียวดริฟต์อยู่ไหมเนี่ย แท็กซี่แม่ง รถโคตรสุดคลาสสิกเอาล่ะกดเล่นเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับผมว่า starter car ของเราเป็นอะไรนะครับ บี เอ็น วี อี สี่หก นี่คือ บี เอ็น วี ไม่ใช่ บี เอ็ม ดับเบิลยู ครับคุณผู้ชมครับ ผมเป็นคนที่ชอบ เอ่อ บี เอ็ม ดับเบิลยู มากๆ เอาละ ใช่ไหมเนี่ย นี่คือ บี เอ็ม ดับเบิลยู ไหมอะ ผมว่าใช่ รูปทรงมันใช่ ไหนดูหน่อยมาเล่นยังไง ให้เรากด Spawn Car โอ้ว้าว guys นี่รถ บี เอ็ม ดับเบิลยู ผมเป็นแท็กซี่เลย ผมมองว่ารถ บี เอ็ม ดับเบิลยู เนี่ยครับ เอ่อ ถ้าเกิดเราขับในยุโรปอะไรพวกเนี้ย มันจะเป็นอะไรที่ธรรมดามากๆ แต่ว่าของประเทศไทยคือมันหรูไง นึกออกปะ นี่ เราจะทำการ pick up คนนี้ดีไหม ฟรานเซสกา เมย์ ไอ้ดาวนี่คืออะไรอะ เป็นคะแนนที่เขาโหวตให้เธอเหรอ คือเธอประพฤติตัวดีหรือเปล่า ในการนั่งรถอย่างนี้หรือเปล่า ก็เราคุณผู้หญิง เราไปซิ่งทัวร์นรกพร้อมกัน Yes Queen จัดไปเลย How are you แป๊บนึงนะ I'm fine thank you and you เอ่อ Central City please มันอยู่ตรงไหนวะ โอเค เรายังมี จี พี เอส อยู่นะครับ ว้าวความมันเนี่ย ตะกี้ขับรถผ่านคนไปด้วย นี่มาถึงแบบรวดเร็วคุณผู้ชม เรียบร้อย สถานที่นี่แหละอ่าจัดไปเลย ลงไปลงไปได้แล้ว สุดยอดมากขอบคุณมากเลยนายเป็นคนขับรถที่เออ skill มากๆเลยขับรถได้ดีมากๆตะกี้ผมเพิ่งเฉี่ยวคนไป แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ผมรับไว้ทั้งหมด ห้าสิบ บาทอย่างนั้นเหรอ ขอบคุณมาก เอาล่ะนี่เป็นผู้โดยสารคนแรกของเรานะครับ ผมรู้สึกดีมาก คนนี้แปดดาวเหรอ เดนิเอล่า บาเนสหรือเปล่าอ่านถูกอ่านผิดไม่รู้นะครับ จะไปไหน ฉันจะไม่นั่งรถแบบนี้ ว่าไงนะ นี่ บี เอ็ม ดับเบิลยู แต่รู้อะไรไหม ผมไม่สนใจคุณกูจะไปส่งรถเว้ยฮ่าฮ่า noob ไปส่งรถต่อให้แกเรียกกูก็ไม่เอา <laughs> ล้อเล่นคนนี้เป็นคุณหมอ ห้าจุดสอง
No.
เฮ้ย แสดงว่าไอ้ดาวตรงนี้เป็นระดับอีโก้ของเอ่อผู้โดยสารเหรอ หมายความว่าผู้โดยสารจะไม่นั่งรถกากๆอะคุณผู้ชม รู้สึกว่าเอ่อดาวครับผมของรถเราอยู่ที่ประมาณ สองจุดสอง ไหมใช่ไหมเอาละเรารับคนนี้น่าจะได้ เฮ้ย พาไปที่ small town คุณผู้ชม จี พี เอส นะครับ บอกให้เราเลี้ยวรถเราก็เลี้ยวรถสดๆแบบนี้เลยนะครับ ไม่ต้องสนไฟแดงนะโอ้ ไฟแดงนั่นเหรอเพิ่มความมัน <laughs> Don't care คุณผู้ชม Don't care still don't care นะครับ ความเร็วระดับนี้ สุดยอดมากดีพระโจ เป็นไงล่ะ ได้ไปเลยหนึ่งร้อย คุณผู้โดยสารนะผมชอบมากๆนะครับเอาละพวกเรามาถึงแล้ว รอก่อนนะ อ่าลงไปลงไปลงไป ลงไปเดี๋ยวนี้ขอบคุณมากเลยร้อยสามสิบสองหมื่นหุย ไม่ให้ทิปกูด้วย เดี๋ยวขอดู car shop นิดนึงนะครับ อืม นี่ไงมันจะมีแบบตามเรตติ้งคุณผู้ชม เนซุเนะ จี ที อาร์ สามสี่ อะไรคือเนซุเนะ นี่ก็หลีกเลี่ยงลิขสิทธิ์จนแบบอ่านแล้วกูแบบตลกแทน เกมนี้มันเติมได้ไหมอะผมอยากจะเติมเหมือนกันนะ อยากเติมเกมว่ะ เราสามารถ modify รถได้นะครับ สามารถแบบเพิ่ม power บวก speed บวก rating อะไรพวกนี้ก็ได้ โอ้ my god เจ้าพวก rating ต่ำ แกให้เงินฉันน้อย เอาล่ะ เราจะ pick up ไทสันนะครับ คนที่ ศูนย์จุดห้า นี่นั่งรอรถต่อไปนะครับผม เขาไม่ให้ทิปผมเว้ย เฮ้ย ไทสันวิลเลียม ไปตรงที่ Industrial District โอเค ยอดมาก ถ้าผมขับรถชนคนอย่างเงี้ย ไอ้ตรงนี้มันจะลดลงไหมอ๋อ ถ้าเรายิ่งขับเร็วเขายิ่งชอบเว้ยโอ้โห ความมันระดับสูงสุดมันมันความมัน มันสุดๆ เรตติ้งให้เต็มร้อย จังหวะนี้ ลูกค้าชอบความเร็วก็ไม่บอกอย่างนี้สิ ถึงจะเหมาะกับผม ชนท้ายด้วย เฮ้ยขอโทษขอโทษ โอเคโอเค อืมเรียบร้อยถึงแล้วครับ Yes Queen Rating หนึ่งจุดสี่ ไปเลย ให้เงินเยอะกว่าเดิม ว้าว nice car ด้วยเขาชมว่ารถผมสวยนะครับ คุณผู้ชมหลับตานะครับ คุณผู้ชมมองอะไรไม่เห็นทั้งนั้นเว้ย จู่ๆเงินหนึ่งแสนบาทก็ผม เอ่อผมเก็บมาได้นะครับ ตามถนนเว้ย นี่ ผมมีหนึ่งแสนบาทได้ยังไงเฮ้ยคุณผู้ชมผมมีหนึ่งแสนบาทได้ยังไง รับไม่ได้ครับคุณผู้ชมครับ ยอดไปเลย เราสามารถซื้อโซยาละโซลายาโซ ได้ นี่เป็นรถพอชเหรอ โอ้เรตติ้งเยอะนะ เดี๋ยวผมจะซื้อพอชคุณผู้ชมครับ อืมทำการ modify ก่อน คือมันต้องเป็นสีเหลืองอยู่แล้วป่ะ ถ้าเราเป็นแท็กซี่ใช่ไหม นี่คือเปลี่ยนกระจกรถเหรอ โอ้โหเอาแบบดำๆแบบนี้นะคุณผู้ชมครับ เราไม่อยากให้ใครมองเข้ามาในรถนะครับ ว่าคนขับแท็กซี่อย่างเรานั้นหน้าตาเป็นยังไง เดี๋ยวถ้าเกิดเเราโดนใบสั่งเนี่ยตำรวจจะได้แบบแชะรูปหน้ากูไม่ได้อะไรประมาณนี้ โอ้นี่ไฟหน้า โคตรเท่เลยอะ อย่างนี้นี่เท่แล้วเนี่ย เรามาเพิ่ม performance ดีกว่า โหเปลี่ยนเครื่องใหม่เว้ย แต่ราคาแบบไม่น่าคบหา ผมพูดจริงราคาไม่น่าคบหานะครับ นี่เทอร์โบคู่ไปเลย หรือว่าเอาแบบ Big Single Turbo เอานี้ดีกว่า จัดไป God guys ที่นั่งแบบหรูๆ อือหือ นี่เป็นอะไรวะ Tuning Turning ไม่รู้ว่าความรู้เรื่องรถกูน้อย ก็มาดิครับ เรตติ้งหกดาวนะครับ นั่นหมายความว่าผมจะสามารถรับคนพวกนี้ได้นั่นเองนะ อย่างผมผมจะรับคนนี้ เพราะว่าเขานั้น ห้าจุดแปด คุณผู้ชม แสดงว่าทิปจะต้องเยอะแน่นอน เอาเราจะไปไหนคุณผู้ชาย เขาเป็นผู้พิพากษาด้วยนะครับ Lovely Day to Ride Taxi โอเค โอ้เสียงแม่งโคตรดุ เสียงดุจริง ดุดุเสียงดุดุ เสียงเหมือนหมาหอน สุดยอดมาก drift โชว์สุดยอด เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นเรตติ้งอย่าเพิ่งลด มีนมีนมันมีนี่พอชเลยนะ ผมลงทุนเอาพอชมาเป็นแท็กซี่เลยเว้ย มีน drift โชว์ stop คูณสอง no อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งลง oh my god โอเค ประมาณนี้ ผมต้องจอดในนี้ด้วยอ่ะคุณผู้ชมมันจอดยากเว้ย เข้าซองอย่างดีฮู้ เงินเยอะมาก ผมเห็นในอีเวนต์ด้านบนนี่ตั้งนานแล้วมันคืออะไรเนี่ย ให้เราช่วยนักช้อปปิ้งนะครับไปที่ mall แล้วผมจะรู้ไหมมันอยู่ตรงไหนวะ แป๊บนึงนะ event start ตรงนี้แล้วผมอยู่ไหนอะผม mark map เอาไว้ได้ไหมอะเออ ชิบหายละ ผมต้องเปิด map แบบนี้ดูไปด้วย อ่า <laughs> เปิด map ดูแบบกูไม่ดูถนนเลยนะเนี่ย อ่าโอเค ไหนอยู่ตรงไหน ไหนใครเป็นนักช้อปปิ้ง Wait what?
เอ๊ะ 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 えええ
เขาอยู่ไหนกันหมดอะ
え。
รู้ผมต้องไปจอดตรงเขียวๆตรงนี้
No.
ไม่ใช่ เสียง เสียงโคตรหนวกหูคุณผู้ชม ผมไม่แต่งมาใหม่นะครับ โอ้โห เสียงแบบนี้ชอบเลยคุณผู้ชมครับ แสบดากใช้ได้ ยิ่งแบบขับตอนกลางคืนนี่ชาวบ้านสรรเสริญเลยคุณผู้ชมชอบสุดๆนะครับ อ่าเดี๋ยว หาคนรับเป็นคนสุดท้ายก่อนคุณผู้ชมก่อนที่ผมจะปิดคลิปนะครับ เอาคนไหนดีอยากจะได้เรตติ้งสูงๆ คือผมไปแต่งรถนะครับ จนเรตติ้งมันอยู่ที่ประมาณ หกจุดสาม ละ หกจุดสาม เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างต่ำๆเราจะรับก็คือห้า Stop เสียงดัง นี่เจอแล้วคุณผู้หญิงคนนี้มีเงิน จัดไป มาเลยคุณเป็นผู้โดยสาร คนสุดท้ายของเราในวันนี้ เราจะจัดหนักคุณอย่างเมามันมีนมีนจอดแบบว้าวว้าวใจเย็นใจเย็นชิบหายระดับความพึงพอใจลดงวบเลย แต่เธอไปแค่ใกล้ๆนี่เองอะ มีใครแบบอยากไปไกลๆไหมอะ <laughs> ตะกี้เหมือนชนคนด้วยเวทไม่ไม่ต้องเวท โอเค เรียบร้อย เอาล่ะคุณผู้ชมคุณผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงกับเกมเกมนี้เนี่ยครับลองพิมพ์บอกผมดู โดยส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่าเป็นเกมที่สนุกมาก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึง ลูกค้าพวกนี้อยากจะไปแท็กซี่แท็กซี่พี่มึงอยากจะไปช้อปปิ้งนี่ไง quest ที่เราตามหาเรารับหลายๆคนไม่ได้เหรอแท็กซี่มานั่งได้หลายคนไม่ได้วะ แป๊บนึงนะเดี๋ยวก่อนปิดคลิปเดี๋ยวจ้า ชีวิตสั้นสมชื่อจริงๆคุณผู้ชม ไปเลยช้อปปิ้งแมนมันแมนความเร็วสูงโอ้ยตะกี้ชน เนี่ย drift โชว์อีกทีนึงอุ้ย เหมือนเราจะต้องรับให้ได้เยอะที่สุดหรือเปล่า เอาละอันนี้ กูต้องถอยเข้าซอยเหรอ เข้าซองผมแย่มากแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง กูจะปิดคลิปอยู่แล้วเนี่ย ปิ้งได้เงินโอ้ คือเหมือนเราจะต้องไปรับคนมาเรื่อยๆคุณผู้ชม ที่ถ้าเกิดเราไปรับคนมาเยอะนะครับเราก็จะได้เงินเยอะไปตามนี้นึกออกว่า โอเคมันต้องช่วยกันอ่ะเห็นไหมอีกคนนึงมันก็ช่วยเราเว้ยเราจะได้แบบเงินเยอะๆไง โอเคโอเคเดี๋ยวผมช่วยเขาทำ quest ก่อน Yes Queen เดี๋ยวไปทางลัดคุณลูกค้า ชอบความรุนแรงชอบความเร็วแล้วเราก็ไม่ต้องห่วงอุ้ยปั๊มหลังใครไม่รู้ ไม่ไม่ไม่ ชอบมากอืม เฮ้ยเอาว่ะ ผมชอบ quest แบบนี้แต่ผมไม่ชอบการเข้าซองอ่ะ นะ จอดแบบมันก็จอดแบบนี้ไม่ได้อ่ะ จอดทับกันแม่งเลย โอ้คนนี้แม่งปล่อยลูกค้าได้ละเขาแม่งจอดดีกว่าผมคุณผู้ชม ผมยังทุกข์ทรมานกับการจอดอยู่เลย โดเอ้ยสองพันนี่คงไม่ได้เอาจริง ได้มาพันเดียวเองเหรอ โหคนนี้รับผู้โดยสารหกคนผมขอโทษ ผมไม่เห็นเว้ย โอเคนะครับเอาไว้ปิดคลิปกันอย่างนี้นะ เกมสนุกดีครับลองมาเล่นดูสนุกใช้ได้เลย